อย่าตายซะไอ้ส้วม ตายไปเลย ส้วมที่สุดเธอ เฮ้ยเฮ้ยแกมาอีกตัวงั้นเหรอไม่นะไม่นะ ใครจะมาช่วยบ้างเนี่ยเฮ้ยแกอย่าไปสู้มันดิเฮ้ยเฮ้ย เอ้า มาเจ็บกันหมดเลยเหรอพวกเราหมดทางแล้วสิเจ้าทีวีแมนแกมาแล้วสินะ ข้าจะช่วยแกเอง เออ ตายไปแล้วงั้นเหรอ ขอบขอบคุณนะ ได้ เดี๋ยวพวกเราจะไปรบกันต่อ ท่านทีวีแมน ในที่สุดพวกมันก็ไปกันหมดแล้วสินะ เจ้าส้วม แกมากันตั้งเยอะแยะไปหมดเลย ตายซะ ตายซะเดี๋ยวนี้ ทำไม ทำไมแกยังไม่ตายอีกวะ นี่มันอะไรกันวะเนี่ยเอาแก๊สฉันวาร์ปไปหนีก่อน พวกส้วมมันกำลังมาเต็มไปงั้นเหรอ นั่นไงไททันทีวีแมน แกมาแล้วงั้นสินะ เจ้ามันอะไรเนี่ย หนีแล้ว ตายหมดแล้วเหรอ ไอ้พวกขยะสกปรก มันแย่จริงๆอะ ตายซะ พวกแก อะไรอะ แกทำอะไรอะ เฮ้ยฉันจะฆ่าแก ตายซะ เดี๋ยว เจ้าแกนี่มัน คนที่ลกโลกอย่างนั้นเหรอ ตายซะ เฮ้ย ฉันทำไม ตายซะไอ้โง่ ทำไมเป็นให้กับสปีกเกอร์แมนให้ได้งั้นก็เจอนี่ซะ ตาย หนีไปแล้วเหรอฉันตามไม่ทันแน่นอนไม่เป็นไรฉันจะฆ่าแก แกยังมาอีกงั้นเหรอไอ้โถส้วม เออ เจอดีแน่ เจอดีแน่ หาตรงตี เออ ตาย ตายแน่นอน ตรงน้ำหน้า หนีไปแล้วงั้นเหรอ หนีไปแล้ว นี่ ฉันจะไปแล้วโอ้ย ไม่ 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 อย่าตายซะทีแมน ทีแมนตาย ตาย มันชอบโจมตีแล้วงั้นเหรอ มันตีแล้วงั้นเหรอ งั้นยิงเดี๋ยวนี้ ตาย อ่ะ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 